ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตประจำวัน อักโกเทนะชิเนโกทัง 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 จงชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธตอบ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศสำหรับประเทศไทยเรานะครับผม ประจำวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองนะครับผม ฝนตกหนักคือประมาณ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับฝั่งอ่าวไทย ส่วนฝั่งอันดามันมี 2 จังหวัด คือจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนเริ่มเข้ามาอีกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนก็ได้หยุดลงนิดหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เริ่มเข้ามาอีกนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่อยู่ตามโมเดลฝนแล้ว จะเริ่มเข้ามาจริงๆจังๆก็อยู่ในช่วงประมาณช่วงค่ำคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณ ดังกล่าวมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-17 องศาเซลเซียสส่วนยอดภูมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-18 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมทั้งระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในตอนเช้าด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและ ภาคใต้กำลังปานกลางประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะเรือเล็กครับผมสำหรับในช่วงวันที่ 3-5 ธันวาคมพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างและช่องแคบมะละกา ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับผมการระบายอากาศ การกระจายฝุ่นละอองและหมอกควันก็เป็นไปได้น้อยลงนะครับพ่อแม่พี่น้องการสะสมหมอกควันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาดู การพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผมสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม หรือฝั่งอันดามัน ลักษณะอากาศ ทั่วไปของฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครนะครับผม โดยพบว่ากรุงเทพมหานครวันที่ 4 คือวันพรุ่งนี้ธันวาคมจนถึงวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม กรุงเทพมหานคร ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน มีฝน 0% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนวันเสาร์ที่ 7 ถึงวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม มีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมนั้น คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม มีฝน 0% ของพื้นที่ และก็มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการสรุปสภาวะอากาศประจำวันของประเทศไทยเราครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยสรุปออกมาพบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ 10-17 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-3 องศาเซลเซียส ยอดภูมี อุณหภูมิประมาณ 13-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสตูลและจังหวัดตรังนะครับพ่อแม่พี่น้อง จากผลสรุปก็พบว่าประเทศไทยเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับช่วงนี้ แต่บนยอดดอยยอดภูก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ทางภาคเหนือก็พบว่ามีหมอกปกคลุม นะครับในตอนเช้าและก็ มีฝุ่นละอองและก็หมอกควันนะครับผมเข้าปกคลุมเริ่มเข้าปกคลุมแล้วนะครับสำหรับทางภาคเหนือเนื่องจากว่ากำลังลมอ่อนแรงลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้นั้นก็จะเริ่มมีฝนนะครับวันนี้วันที่3ฝนก็จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงน่าจะถึงอยู่ในช่วงระหว่างวันเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับดูตามโมเดลฝนและหลังจากนั้นก็เว้นช่วงไว้ ระยะหนึ่งและฝนก็จะเริ่มเข้ามาอีก ในช่วงประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เข้ามาช่วงเที่ยงคืนนี้ก็ถ้าดูตามโมเดลฝนก็จะค่อนข้างหนักครับผมเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในช่วงเวลา 18 นาฬิกา สำหรับการพยากรณ์อากาศและรายงานสภาพอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราวันนี้ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์และทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม